ขั้น ขั้นอุดรสามหมอกลุ่มพระว่าสีธาตุติดไฟแนนซ์
เจ้าของเขาเฮ็ดแล้วผมว่าเอารถไปแล้วนี่
อ๋อ
โทรถามพี่น้องว่ารถอยู่ไฟแนนซ์
โอ้ ก็เลยสิขายขั้นกลางเลย
นี่คันนี้
อุดรเมืองเลยปสองนี่เนาะ
เออคันนี้ผมซื้อมาแล้วคันนี้
ซื้อมาแล้ว
อืม อันนี้ลูกค้าฝากไว้นี่คันนี้
คันนี้ลูกค้าฝาก แสดงว่าช่วงถมดินได้ไหมตัวลงมาเนี่ย
เอาเอาลงมาประมาณสองสามสี่เดือนที่แล้ว มากับฝนมันมานำลงนี่เนี่ย
ครับผม <laughs>
โอ้ยยากก็จะเอาสิ
ตัวนี้เป็นเครื่องกลางคือเครื่องไทย
อันนี้เครื่องท่าเลย
รถแอร์ป่ะ
เอ เอฟสอง
แอร์ปสองรถแลนอุดรเมืองเลย
เออเรียกดีๆด้วยนะรถก็ไม่จอดนี่นะ
อ่า
เสียนี่หนูพัดลมหมดจะได้หาไว้ให้ แล้วนี่ถึงสอง
ผมก็บ่ได้ว่าแต่ว่า ตอนนี้อยากได้รถส่งสูงอยู่
เสียรอบป่ะ
เนี่ยบัวครับหกล้อนี่ละสั้นคืบสั้นสึก
โอ้
สั้นคืบสั้นเครื่องก็ได้
อืม
แต่ว่าพร้อมใส่แน่แต่ว่ากับราคาบ่สูงเนาะ
อืมเดี๋ยวจะหา
เพราะว่าเขาลูกค้าอยากได้ไปเรียนโรงงานหลายอยู่
โอ้ จริงๆคันนี้เนี่ยเอาไปเฮ็ดซีใหม่ก็ได้โรงงานเลยคันนี้
เขาก็อยากเฮ็ดไปแล้ว
อืมปัญหาคืออย่างสั้นเลยขึ้น
อืม
ก็หลุมมันจอด จอดแล้วคันนี้มันจอด
ครับตัวนี้มันเป็นคัสซียังครับ
ฮิโน่ได้คันนี้ฮิโน่
ฮิโน่
ฮิโน่แท้ได้ตัวนี้
เครื่องไทยเครื่องแปดสูบเนาะ
อืมฮิโน่แท้ได้คันนี้
เออเครื่องตัวนี้ก็เป็นแปดสูบนะครับ
ฮิโน่แท้สุดของแท้แล้วไปตัวนี้คันนี้
อืม
ฮิโน่ทั้งสุดตัวง่าย
อืม อ๋อ นี่เลยเป็น อี เอฟ นั่นป่ะครับ
อี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์
เออ ตัวนี้เป็นเครื่องแปดสูบ Hino อี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์นะครับ
เขาควายฮิโน่ถุงลมเขาควาย
ถุงลมเขาควายเออถุงลมเขาควายมันเป็นจังไดครับจังเดินบอกผมนะนี่ว่าตัวเขาควาย
นี่แหละ
โอ
แต่ถุงลมในมันอยู่ในพ้น
้ ถ้าถุงลมในจะอยู่ในสิ
แม่นแม่นถูกต้องอันนี้คือเขาควาย
ถ้าเขาควายนี่ก็คืออยู่หน้าหลัง
เออมันจะอยู่มันในที่แต่เขาควาย
อ๋อมันก็เป็นถุงใหญ่ๆสิเล่นป่ะเนี่ย
แม่นถ้าถุงลมในน่ะมันจะอยู่ทางในคู่กับทางใน
อ๋อทางในมันจะอยู่หม่องจังสีเล่นนี่
แม่นอยู่ในซี่
เป็นลูกยางดำๆตัวนี้ก็คือเขาควายจะอยู่หน้าอยู่หลังสิ
เออมาก้อน แม่นครับ
โอเคผมดูแล้ววัดเนี่ย ได้ความรู้นะครับได้ความรู้
อันนี้ ทรงตัวมันดีการทรงตัวมันดีเขาควายน่ะ
ครับผม อืม
ฮีโน่เขาควายน่ะเขาเรียก ลมหน้าหลังฮีโน่เขาควาย
อืม โอ้ฮ้อนแดดเว้ย
ว่าสุดยอดตกบ่คนอยู่บ้าน เอ๊ะ
<laughs> ฮะ
คนอยู่บ้านตกวะ
คนอยู่บ้าน บ่ตกแล้วครับก็สิตกพร้อมๆกันแล้วว่างอาทิตย์ที่แล้วละ ครับผม
แต่ที่ตัวนี้มีหมูไปว่าที่สู้นี่
คัดซี คัดซีอีซูตัวใดครับ
ตัวเทิงนี่
เป็นสองหนึ่งศูนย์ป่ะ
โมรู้มันมันอยู่ใน
สองหนึ่งศูนย์แล้วเนี่ย ช่วงนี้ยากไหมครับ
บ่ไปยาก
คัดซีก็ได้แม่น
ไปยากไปยากไม่ได้ ไม่ที่ก็ได้ขายไปได้สุดเดียวแล้วใช่ไหม
ครับผม
ผมตัดขายประมาณสิบกว่าคันที่ที่ผมตัดขายมา
ครับ
มันเป็นรถเก็บฮะว่าสิไปเสียมันเป็นอย่างนี้บอกเอาเอ๊ะมันเป็นรถเก็บเนาะมันคือรถน้ำมัน
อืม อือฮึ
เลยตัดลงไปเล็กมันก็เป็นราคานั่นตัวนะ ตัวนี้ก็เล็กเป็นราคาด้วยตัวนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ